สวัสดีครับผมช่อง YouTube นอนนา Channel ครับ สวัสดีนะท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้กับวันอาทิตย์ครับวันนี้4 โมงกว่าๆครับ เวลา ประมาณ1 ชั่วโมงครับผม มาหาตกชิงหลิวครับผมอยู่แม่น้ำมูลเหมือนเดิมครับ ได้แล้ว1 ตัว นี่1 ตัวแล้วครับ1 ชั่วโมงครับ ไม้อยู่ในป่าครับวันนี้ครับมันๆครับผม มือใหม่ครับ หัดเล่นครับผม มาติดตามรับชมเลยครับนะครับท่านผู้ชมครับผมมันจะหมานมาครับ ไปกันเลยครับ ปลาเล็กปลาเล็กปลาน้อย รักเลยไม่ถูกครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับมาแล้วครับผม มาแล้วครับ นี่ ตัวที่สองครับ ตัวที่สองมาแล้วครับนาครับ เดินลงใกล้ๆครับ ตัวที่สามมาแล้วครับมาแล้วครับ ตัวที่สามมาแล้วครับ อย่า หมาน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  ฟึบ เอาไหมครับ ฟึบ มาอีกแล้วครับหนึ่งตัวอุ้ยหลุดอุ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ หย่อนลงไปกินแล้วครับผม หย่อนลงไปกินแล้วครับ วัดมาอีกแล้วครับมาแล้วครับ ไปครับตัวสุดท้ายแล้วครับค่ำแล้วครับ ขออีกสัก3ตัว ทำไมมันไม่โดนล่ะครับ ไม่โดนอีกแล้วครับอุ้ยเนาะ นี่แหละครับมือใหม่ครับ ไม่โดนอีกแล้ว นี่ผมทำยังไงล่ะครับ ปลามันหน่อยกว่าเบ็ด หลุดอีกแล้ว วัดเลยครับวัดก็ไม่ถูก มาแล้วครับมาแล้วครับหนึ่งตัวครับ มาครับ หมาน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 ครับ คือบกินแล้วครับป่านนี้ เอาหมด ดึงลงไปแล้วครับไปแล้วครับ ดูครับดูปลายทุ่นครับนี่ครับนี่ ปลายทุ่นครับนี่ เหยื่อหมด ดูผลงานครับนานาครับ ชั่วโมงหนึ่งครับ4 โมงเย็นครับถึง5 โมงครับ ก็ได้ปิ่งอยู่ครับผม10 กว่าตัวอยู่ครับ มันหมานครับผม มีเวลาว่างเดี๋ยวมาใหม่ครับ เดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์มาดีๆครับผม ดูครับ ให้ดูเต็มๆ กี่ตัว ถ้าบุรุษ แต่หลายอยู่ครับนานาครับ มันหลุดซะส่วนใหญ่ครับ มีแต่ปลาตัวงามนะครับผม ไปเจอใหม่กันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวมาซ้ำหมายเดิมนะครับมันๆครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ